แฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แม่ว่าจังไหน โอ๊ยแต่ตอนนี้วะตี
สวัสดีครับ พบกับรายการพาคุยพาทัวร์
ดิฉันนางสาวณัฐยาบุญเอื้อเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวนัชชาศรีโบราณเลขที่ สิบห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวคณิตาพันธ์สางเลขที่ เก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญญาชาญนราเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ผมนายวรวัฒน์ดีทัศน์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
วันนี้รายการพาคุยพาทัวร์จะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ในโรงเรียนอันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะทำให้ท้องในในโรงเรียน แล้วก็ทำให้คนอื่นมองเราไม่ดีหรือมีปัญหา
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อปาล์มวันนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ในโรงเรียนอันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะเพราะอาจจะไม่ท้องได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
ครับขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ไม่เอาค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ไม่ดีกว่า
ขอบคุณครับ
ถ้าสมมติว่าแฟนคุณจะมีเพศสัมพันธ์คุณจะตอบตกลงหรือไม่เพราะเหตุใด
ไม่ค่ะเพราะยังไม่ถึงวัยอันควรค่ะ ไม่ค่ะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะมองเราในแง่ลบค่ะ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงค่ะ
ครับ ขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ขอคิดก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อบีมค่ะ
ห้องไหนคะ
สี่ทับเจ็ดค่ะ
ถ้าแฟนคุณชวนมีเพศสัมพันธ์คุณจะตอบตกลงหรือไม่เพราะเหตุใด
ไม่ค่ะ เพราะว่าเรากำลังเรียนอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อตั้งโอค่ะสี่ทับเจ็ดค่ะ
วันนี้จะมาสอบถามนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนอันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนกำลังเป็นวัยรุ่นนะคะ เราควรโฟกัสเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อออฟค่ะสี่ทับเจ็ด
วันนี้จะมาสอบถามนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนอันตรายไหมคะ
ก็ถือว่าอันตรายในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ท้องแล้วก็อาจจะเสียอนาคตในการเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนซ์สี่ทับเจ็ดค่ะ
วันนี้จะมาสอบถามนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนอันตรายไหมคะ
ก็อันตรายนะคะ หากเราไม่ป้องกัน เราก็มันจะมีผลที่ตามมาก็คือท้องในวัยเรียนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
ห้องไหนคะ
สี่ทับแปดค่ะ
ถ้าสมมติว่าแฟนคุณชวนมีเพศสัมพันธ์คุณจะตอบตกลงหรือไม่เพราะเหตุใดคะ
ไม่ค่ะ เพราะยังไม่ถึงวัยอันควรค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องก๊อตครับ
ครับ ขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แม่ว่าจะไหน โอ๊ยแต่ตอนนี้วะตี โอ๊ยโอเค
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ
ครับ ขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ไม่ดีกว่า
ครับ
Oh my god! Wow!
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งค่ะ
ขอสามคำเกี่ยวกับการปฏิเสธการที่แฟนขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ไม่ให้ค่ะ
พวกเรารายการพาคุยพาทัวร์ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me.